เอาครับ หลังนี้
มีการมีการ
หลังนี้มีโตแล้วครับพี่น้อง หลังนี้ เป็นไงนะครับ
โอ้เกี่ยว เกี่ยวดีเกี่ยวดี
โอ้ใส่งามเลยครับ ใส่งามเลย เห็นมาน้อในกล่อง
โอ้เกี่ยวครับ
ปลาไหลกำลังใหม่ๆแห้งไหลอยู่ครับ มีเดี๋ยวมาบ่ล่ะ
เอาไปทางอันนี้เลย โอ้แห้งเถอะ ยามเหลืองปะยามเหลืองแสบ
นี่นะครับ ปลาไหลได้เบิ่งโชว์มาพี่เด้อ
นี่
โอ้ใส่งามเลยครับ
แต่ว่าเกี่ยวข้างดี เอาไปปวดอยู่คน
เดี๋ยวไปปลดอยู่พุ่นเนาะอันนี้มากไว้ว่าเขา เขาได้หลังนี้ ได้มาแล้วครับแต้มแรก ขากลับ
ไป
โอ้ยหมดอันนี้ก็จะมันเข้าดี
มากไป ทางนี้ก็ดึงได้นี่ ทางนี้ก็มีอาการ แต่ว่าดึงใหม่ๆ
หลังนี้ก็ดึงครับ ดึงเข้าป่า
นี่
โอ้
โอ้
ไปอย่างปลาข้อน้อยบ่
ใส่ไงครับผม ใส่ปนเลยพี่น้อง
โอ้
ใส่ปนครับโอ้
อะไร
ได้
อิหยัง
นี่ครับ
ปลาข้อน้อย
ใส่ปนครับนี่
ปลาข้อคือปลาชะโด
แต่ นี่ครับปลาคอหน่อย
ปลาข้อน้อย
อันนี้เบ้านะครับพี่น้องปล่อย
บ่เอาปล่อยครับให้มันไปใหญ่ โอกาสหน้าค่อยมาใส่ใหม่ ถ้ามีตัวน้อยแสดงว่าแม่มันต้องมีแหละครับต้องขึ้นมากินแน่ล่ะ
เขามันบ่ดราม่าแล้วครับเพราะมันทิ้งรูปมันแล้ว
แม่นครับ เปลี่ยนเหยื่อใส่ใหม่ครับ รอลุ้นยามยาม